สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ไอ้หน้าขาวคาทูแฮนศรีนครินทร์นะ ตอนนี้เราอยู่ที่โชว์รูมคาทูแฮนด์ศรีนครินทร์นะ วันนี้เราส่งของขวัญชิ้นใหญ่นะ ให้กับคุณลูกค้าปลายทางอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะ รอรับนะฮะ Toyota Fortuner ที อาร์ ดี นะ ปี สองพันยี่สิบ นะ สีดำรถโคตรสวย ไมล์โคตรน้อยได้เลยนะครับผมนะ วันนี้เราส่งความสุขให้คุณลูกค้า ลูกค้าไม่สะดวกมาที่โชว์รูมนะ วันนี้สไลด์ส่งฟรีถึงหน้าบ้านคุณลูกค้าได้เลยนะฮะอ่ะตอนนี้รถสไลด์พร้อมนะฮะนางฟ้าเราพร้อมแล้วนะฮะ อ่ะ เตรียมตัวครับ ก็อย่างที่บอกนะแฟนเพจทุกท่านนะจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทยส่งฟรีทั่วประเทศนะครับผมนะวันนี้เรานำนางฟ้าไปส่งคุณลูกค้าถึงหน้าบ้านเลยทีเดียวนะใครอยากได้บริการดีๆแบบนี้นะคาร์ทูแฮนด์ศรีนครินทร์นะจำชื่อนี้ไว้นะไม่ว่าจะเป็นรถบอดี้สวยไมล์แท้ทุกคันการันตีไม่มีอุบัติเหตุนะและที่สำคัญนะครับผมนะถ้าตรวจพบมีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมาเรารับซื้อคืนร้อยเปอร์เซ็นต์